แล้วก็สำหรับแฟนๆของช่อง 3 นะคะ ก็สามารถที่จะร่วมสนุกกันได้นะคะ กับกิจกรรม
ช่อง 3 ทั้ง 3 ช่องนะคะ ร่วมสนุกกันได้ในฟุตบอลยูโร 2016 ทายแชมป์ลุ้นรับมอเตอร์ไซค์ New Honda PCX 150 ค่ะ ทายว่าทีมใดจะเป็นแชมป์นะคะ เวลก็ได้นะคะ
ค่ะ
<laughs> พิมพ์ชื่อทีมแล้วส่ง SMS มาได้ที่ 4838339 ค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 9 กรกฎาคมแล้วนะคะ จับรางวัลในวันที่ 15 กรกฎาคมที่อาคารมาลีนนท์ค่ะ แล้วก็จะประกาศผลให้ทราบกันในช่วงเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะเรื่องเด่นเย็นนี้วันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะคะ ทายกันได้จนถึง
ค่ะ
9 กรกฎาคมนะคะผ่านคืนนี้ไปก็คงจะแบบว่าทายได้ง่ายขึ้น
ค่ะ แล้วผ่านอีกคืนหนึ่งเยอรมันกับฝรั่งเศสอะไรเงี้ยนะคะพอมีเวลาร่วมเล่นกิจกรรมนี้กันนะคะ
ค่ะ
ส่วนกิจกรรม 3 ช่องต้องดูข่าวนะคะ ก็ได้ผู้โชคดีแล้วล่ะค่ะ ที่ได้รับรถยนต์ MG รุ่น MG 3 1.5C นะคะเป็นคันที่ 14 นะคะ ก็คือคนที่ประกาศผู้ดำเนินรายการนะคะโบ๊ทธาราค่ะแล้วก็ผู้ที่จะไปมอบนะคะ คุณกิติสิงหาปัตย์ค่ะ เป็นผู้จับรางวัลในครั้งนี้ ผู้โชคดีนะคะก็คือคุณชลิตสุกุลวรพัฒน์อายุ 66 ปี จังหวัดสุโขทัยค่ะ ซึ่งก็ส่ง SMS เข้าร่วมสนุกในรายการเที่ยงเปิดประเด็นทางช่อง 13 Family นะคะ
โอ้โห
โอ้แต่ที่เห็นนี้คงจะไม่ใช่อายุ 66 มารับแทนหรือเปล่าคะ
นั่นน่ะสิคะยังร่วมสนุกกันได้อีกนะคะสำหรับรถยนต์เหลืออีก
ค่ะ
32 คันค่ะ แต่ว่าต้องดูในรายการข่าวนะคะ ย้ำกันอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้ที่โชคดีค่ะ